แม่เอาพูดตรงไหมครับคุณแม่กลัวตายไหมคะตอนที่เป็นเลย
บอกว่ากลัวตายไหมกลัวมากกลัวมากจริงๆเพราะว่า
อ่ะแม่ขอหนูด้วยค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะ
มาเปลี่ยนตัวยาที่กินมาประมาณยี่สิบปียี่สิบปีแล้วคือมาเปลี่ยนตัวยาช่วงโควิด
มันยาแก้อะไรนะแม่
เป็นยาเกี่ยวกับประสาทหัวใจแล้วก็เส้นประสาท
อ๋อ
ทีนี้ก็เลย มันมาเปลี่ยนตัวยาแล้วก็เราก็เลยมาเริ่มรักษาใหม่ที่กรุงเทพที่แรกก็ยังประคองตัวเองอยู่แต่พอนี้พออ่าวันประมาณสักวันอาทิตย์ตอนเช้าเราก็นั่งกินข้าวอยู่เนาะก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเวียนเวียนแล้วก็ทีนี้เราก็นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็ล้มฟุบลงกับที่เลยก็เลยเข้าโรง
น็อกไปเลยเหรอคะ
น็อกไปเลยก็เลยเข้าโรงพยาบาล
คือตอนนั้นตอนนั้นมันรู้สึกไงคะแม่มันเหมือน shutdown สมองเรามัน shutdown ไปเลย
คือแบบสมองแม่มันมันมันชาแล้วก็ตัวเนื้อมันชาขึ้นเหยียบประมาณสักปลายมือปลายเท้าประมาณหกคนในในตัวไม่รู้สึกตัวเลยไม่รู้สึกตัวว่า
โอ้
อ่าอาการไม่รู้สึกเจ็บ